พิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและมีที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่แรกและที่เดียวในประเทศ สองอาคารนี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งภายในนะครับบ่ได้รับอนุญาตให้ได้ถ่ายภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวนะครับแต่ว่าวันนี้เราได้ความอนุเคราะห์นะครับจากเจ้าของสถานที่นะครับ ก็คืออาจารย์ไม้นะครับก็อนุญาตให้เรา มาถ่ายทำได้นะขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับเป็นพิธีแต่งงานของพระพิฆเนศหรือพระคเนศที่เราเคารพนับถือกันนะครับ
ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้แม็กซิมอิ่มบ้านทุ่งก็ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆได้มาแอวจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะครับ มาแอวพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศ ที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยนะครับทางทิศใต้ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เลยเขตอำเภอหางดงมาถึงอำเภอดอยหล่อนะครับจะอยู่ในเส้นทางที่ว่าจะไปผาช่อเหมือนกันนะครับสำหรับทริปก่อน แม็กซิมอิ่มบ้านทุ่งพาเพื่อนๆได้ไปแอวทางทิศเหนือของเชียงใหม่ไปเลี้ยงจ้างตัวเป็นๆมานะครับ วันนี้ คลิปนี้อิ่มบ้านทุ่งก็จะได้พาเพื่อนๆมาดูพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับช้างพิพิธภัณฑ์ พระพิฆเนศใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะและมีที่เดียวในประเทศไทยนะครับ นี่ครับ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมตั้งในนะครับซึ่งมีหลายโซนครับหลายอาคารเดี๋ยวไปดูพิพิธภัณฑ์ซึ่งมีประมาณ 2,000 กว่าชิ้นนะครับวันนี้ จะมีอย่างพ่องเดี๋ยวโดยแม็กซิมอิ่มบ้านทุ่งไปนะครับ สวัสดีครับวันนี้แม็กซิมอิ่มบ้านทุ่งนะครับก็ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาแอวทิศใต้ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้เรามาที่พิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศนะครับแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้จะมากับอาจารย์ไม้นะครับเจ้าของครับผมสวัสดีครับอาจารย์ไม้ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ไม้ครับไอ้ตรงเนี้ยครับ ความเป็นไปเป็นมาเนี่ยคือสร้างมากี่ปีหรือว่ามันจะได้แล้วครับ
ก็ได้20 ปีปีหน้าเนี่ยครับครบ20 ปีพอดี
อ๋อโอ้ 20 ปีนะครับแล้วก็ก่อนหน้าทำเป็นบ้านพักบ้านอะไร
ครับ ครับ ครับก่อนหน้านั้นอยู่ในเมืองครับแล้วก็สะสมเอาไว้แล้วก็คนก็มากันเยอะแยะนะครับมากหน้าหลายตาเราก็เลยหาสถานที่หนึ่งไว้เป็นสาธารณะให้คนได้มาศึกษา
อ๋อครับ อ๋อ อ๋อครับผม
นะครับก็เลยเกิดเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา
อ๋อจากนั้นมาก็คือไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ
ครับไม่ได้ตั้งใจครับเพราะเป็นคอลเลกชันส่วนตัวครับ
อ๋อ แล้วจุดประกายที่ว่าให้อาจารย์ไม้เนี่ยมาทำเยอะหรือว่าขยายอาณาจักรพื้นที่ได้ขนาดนี้ครับ
ครับ ครับ
เพราะอะไรครับหรือว่าต้นสายปลายเหตุ
ก็ความชอบส่วนตัวมั้งครับนะครับเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็คือรักในองค์พระพิฆเนศนะครับ
อ๋อครับครับ อ๋อ
เพราะว่า ผมคิดว่าคนที่ศรัทธาแล้วก็กราบไหว้บูชาองค์พระพิฆเนศเนี่ยไม่ค่อยมีองค์เดียวหรอก
อืมใช่
จะมีกันหลายองค์เพราะว่า body ท่านสวย
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยก็ จึงเกิดเป็นงานคอลเลกชัน
อืม
แล้วก็แต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีศิลปะที่แตกต่างกันออกไป
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราศึกษาดีๆแล้วเนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีจุดเด่นของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
ครับ อ๋อครับ
นะครับในรูปลักษณ์ต่างๆนะครับก็เลยรวบรวมมาก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นตอนนี้ประมาณ
อ๋อ
2,000 กว่าชิ้น
โอ้โห 2,000 กว่าชิ้นนะครับ
นะครับ ครับผมครับ
20 ปีได้นี่สัก40-50 ปีก็คงจะขยายเยอะมากกว่านี้ก็อะไรมาเป็นมิ่งขวัญ
ก็ปีหน้าก็จะเปิดโซน 4ด้านหลัง
อ๋อ
โซน 4นี้จะเป็น
วางแผน
outdoor หมดเป็นงานจัดแสดงภายนอกหมดจะเป็นพวกงานแกะประติมากรรมแกะสลักหินจากประเทศอินเดียแล้วก็จากประเทศอื่นๆนะฮะจะเป็นงานที่โชว์ด้านนอกนะ
อ๋อเป็นประติมากรรม อ๋อ หมายถึงว่าทั่วโลกเลยนะครับจะมารวมไว้ที่นี่ครับ
ทั่วโลกใช่ใช่
วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างมากครับของช่องอิ่มบ้านทุ่งนะครับ
ครับ
คือทริปก่อนแม็กซิมอิ่มบ้านทุ่งก็มีโอกาสได้พาไปเพื่อนๆไปเที่ยวปางช้างไปเลี้ยงช้าง
ครับ ครับ
ทางทิศเหนือ
ครับ
วันนี้มาที่ใต้บ้าง
มาได้ครับ
มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราตามติดตามไปชมเลยครับเพื่อนๆโอเคไหมครับขอบคุณครับ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ครับผม ซึ่งเป็นศิลปะทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับนี่เป็นพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเจ้าแห่งความรักความสุขสมหวังนะครับดูศิลปะเพื่อนๆ กอดกันนะกอดกัน <laughs> นะตอนนี้เราจะเข้าไปอยู่ในโซนนะครับสองอาคารนี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งภายในนะครับบ่ได้รับอนุญาตให้ได้ถ่ายภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวนะครับก็ต้องการข้อมูลบ่เจอเจ้าหน้าที่ภายในนะครับก็สแกน QR code ภายในแล้วก็จะ สามารถรับรู้ ประติมากรรมแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างใดหรือประวัติอย่างใดนะครับ แต่วันเนี้ยก็ได้ความอนุเคราะห์นะครับ จากอาจารย์ไม้นะครับเจ้าของสถานที่จะให้เราไปถ่ายทำคือต้องมีป้ายก่อน <laughs> ทำอันเนี้ยบ่ได้นะ หลังจากที่เราได้เดินรอบๆในโซนตะกี้นี่เป็นโซนแรกนะครับ อันนี้เป็นโซนที่2ที่อาจารย์ไม้ได้สร้างขึ้นเพื่อนักท่องเที่ยวและท่านผู้ชมได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแฮมโซนหนึ่งเดี๋ยวข้างในมันจะมีอย่าง เดี๋ยวอิ่มบ้านทุ่งจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันครับ รับรองเจ๋งสุดยอดแล้วครับผม หลังจากเราเดินเที่ยวนะครับวนรอบๆชั้นหนึ่งนะครับชั้นล่างนะครับตอนนี้เราก็ได้เดินขึ้นมาชั้นที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าข้างในชั้น2นะมีอะไรบ้างตามไปดู
ॐ गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। मङ्गलमूर्ति मोरया।
ครับผมสำหรับอาคารใหญ่นี่นะครับก็จะมีอยู่3ชั้นนะครับเมื่อกี้ชั้นล่างนะครับอาจจะเป็นชั้นที่ขายของฝากของชำร่วยของที่ระลึกนะครับของพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศนะครับอันนี้เป็นชั้นที่2นะครับอันนี้จะเป็นโซนที่เราอยู่ตรงโซนกลางเดี๋ยวจะขึ้นไปแหมชั้นนึงครับชั้นที่3ชั้นนี้เป็นชั้นไฮไลท์แล้วครับถ้ามาที่นี่ห้ามพลาดครับชั้นที่3มีอย่างเดียวตัวเดียวพอนะครับผม
गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः।
นี่ก็จะเป็นอาคารใหญ่นะครับซึ่งเราขึ้นมาชั้นที่3นะครับเป็นชั้นสุดท้ายของอาคารนี่นะครับ ซึ่งอาคารเนี่ยก็จะมีประติมากรรมจัดแสดงงาน เหมือนเป็นพิธีครับเป็นพิธีแต่งงานของพระพิฆเนศหรือพระคเนศที่เราเคารพนับถือกันเนี่ยนะครับ ก็จะมีพราหมณ์นะครับมีมเหสีแล้วก็จะมี เหมือน องค์ประกอบโดยรวมพิธีแต่งงานนะครับนี่เขาจะมา ขอพรด้วยนี่ก็เหมือนแบบรองเท้าครับที่รองพระบาท <laughs> เขาก็ลูบลูบลูบแล้วก็มาแตะหน้าผาก นี่ครับ ครับมาก็ต้องมาที่นี่ให้ได้นะครับ เฮ้เดี๋ยวไปแหมอาคารหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอาคารสุดท้ายนะครับอาคารที่ว่าใหม่สุดของในโครงการนี้แล้วนะครับผม พิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศเชียงใหม่เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ที่ประดิษฐานเทวรูปหรือว่าอะไรนะครับผม มาถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมากราบนะฮะกราบเหมือนกราบพระทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมา สัมผัส รองพระบาทหรือว่ารองเท้านะครับ ของพระพิฆเนศเรามาแตะตรงหน้าผากเพื่อจะขอพรเนี่ยนะครับผม
ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ